งพิชานธนากรครับอายุ สี่สิบห้า ปีมาแบ่งปันนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้มารู้ตัวครับว่าตัวเองเริ่มเป็นภูมิแพ้นะครับตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับอาการที่เกิดขึ้นครับคือเริ่มตื่นขึ้นมาครับมีเขาเรียกว่ามีน้ำมูกไหลนะครับออกมาแล้วก็รู้สึกออกมาตลอดเวลาครับออกมาทั้งวันเลยนะครับผมหลังจากน้ำมูกไหลแล้วก็จะมีอาการคันขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับคันจนถึงขั้นคันตรงขอบตาเนี่ยครับแล้วก็จะตาแดงเกาตาทั้งวันเลยครับจะตาแดงทั้งวันเลยก็ไปตรวจเป็นภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้อย่างพวกไรฝุ่นนะครับซากแมงสาบแล้วก็พวกเศษหญ้าอะไรพวกนี้แพ้หมดเลยก็ให้ยานะครับมีทั้งหมดอยู่สามตัวที่ผมต้องทานอยู่ก็จะเป็นยาเม็ดลีลีนะครับเป็นยาเกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับแล้วก็เป็นยาเม็ดกลมเป็นยาขยายหลอดลมนะครับแล้วก็มียาพ่นจมูกซึ่งจะต้องพ่นทุกวันนะครับเป็นสเตียรอยด์นะครับเพื่อที่จะให้พอหายใจออกได้บ้างคือผมจะมีอาการที่เรียกว่าถึงจะใช้ยาอยู่เนี่ยก็จะหายใจออกเพียงแค่ข้างเดียวนะครับคือหายใจได้ไม่เต็มปอดเวลานอนเนี่ยจะนอนแล้วเหมือนนอนไม่อิ่มนะครับหลับไม่อิ่มตื่นมาแล้วยังเพลียอยู่มีอาการน้ำมูกไหลนะครับเป็นทุกเช้านะครับถึงจะทานยาก็ยังเป็นอยู่โชคดีมากๆนะครับที่ภรรยาครับแนะนำให้รู้จักกับ D-POT ตัวนี้ครับตอนแรกก็คือทานวันละหนึ่งเม็ดอาการที่เกิดขึ้นครับก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะตื่นมามีอาการจามน้อยลงนะครับน้ำมูกเริ่มจะลดลงนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับใช้ผ่านไปหนึ่งเดือนครับกลายเป็นว่าบางวันเนี่ยลืมทานยาภูมิแพ้ด้วยทานวันละสามเม็ดเช้ากลางวันเย็นเลยดีกว่านะครับหลังจากที่ทานครับสามเม็ดครับหายใจเนี่ยได้โล่งขึ้นนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยหายใจออกทีละข้างเดียวเดี๋ยวนี้ครับหายใจได้ทั้งสองข้างเลยแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับหายใจได้ทั้งสองข้างเต็มปอดเลยนะครับเวลานอนหลับนะครับก็หลับสบายนะครับตื่นมาไม่เจ็บคอหลับได้ลึกนะครับหลับได้ลึกขึ้นตื่นเช้ามาครับไม่มีอาการจามไม่ต้องปลุกคนทั้งบ้านนะครับตื่นเช้ามาก็รู้สึกสดชื่นนะครับพอเปลี่ยนเป็นใช้ D-POT ครับสามเม็ดนะครับไม่ต้องทานยาภูมิแพ้มาเนี่ยสามอาทิตย์แล้วนะครับที่ไม่ได้ทานยาภูมิแพ้แล้วก็ไม่ต้องพ่นจมูกมาสามอาทิตย์ติดต่อกันแล้ว D-POT ครับเปลี่ยนแปลงชีวิตผมจริงๆเลยขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ D-POT